สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะใน Aksorn Learn วิชาภาษาไทยชั้นป .สาม กับครูฝ้ายนะคะ เด็กๆคะ เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนเรื่อง การพูดแสดงความคิดเห็นโดยได้เรียนรู้หลักการพูดแสดงความคิดเห็นไปแล้ว ในชั่วโมงนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ตัวอย่างการพูดแสดงความคิดเห็นค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆไปหยิบหนังสือเรียนภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาชั้นป .สาม ของอักษรขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆแล้วก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่จะดูตัวอย่างการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะเด็กๆมาทบทวนหลักการพูดแสดงความคิดเห็นกันก่อน เด็กๆยังจำได้ไหมคะหลักการพูดแสดงความคิดเห็นมีอะไรบ้างอ่า ไล่ไปทีละประเด็นเลยนะคะเด็กๆข้อแรก เด็กๆอย่าลืมว่าก่อนที่เราจะพูดแสดงความคิดเห็นอะไร เราจะต้องมีข้อมูลในเรื่องนั้นๆให้ดีก่อนดังนั้นเด็กๆจะต้องไปศึกษาเรื่องที่จะ พูดแสดงความคิดเห็นเนี่ยให้เข้าใจเสียก่อนหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เรายังไม่มีข้อมูลก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ค่อยๆคิดหาเหตุผลที่จะมาประกอบการแสดงความคิดเห็นของเรา ในการแสดงความคิดเห็นนะคะเด็กๆอย่าลืมว่า ไม่ว่าคนที่พูดแสดงความคิดเห็นเนี่ย ไม่ว่าคนที่พูดหรือว่า เรื่องที่เราจะแสดงความคิดเห็นเนี่ย คนที่พูดเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทเราหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเราไหม ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเราจะต้องไม่ลำเอียงค่ะเด็กๆเราจะต้องแสดงความคิดเห็นอย่างเป็นกลาง ไม่ลำเอียงไม่อคติกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วก็นะคะก่อนจะแสดงความคิดเห็นเรียงลำดับเหตุการณ์เรียงลำดับเรื่องที่จะพูดเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนอันนี้ก็เป็นหลักหนึ่งในการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะเด็กๆนอกจากนี้ค่ะ อย่าลืม พูดให้ตรงประเด็นอย่าพูดเฉยๆไปเรื่องอื่น เราต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรก็มุ่งตรงประเด็นเข้าไปเลยค่ะเด็กๆและที่สำคัญค่ะ นอกจากการ หลักการพูดทั้งหมดแล้วอย่าลืมว่าพูดโดยใช้ถ้อยคำสุภาพนะคะเด็กๆอันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดแสดงความคิดเห็นหรือการพูดอื่นๆเด็กๆก็ควรที่จะพูดโดยใช้ถ้อยคำสุภาพค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะเด็กๆ คือ เราจำเป็นที่จะต้องทราบว่า เรื่องที่จะพูดเนี่ย สำคัญอย่างไร ใครเป็นผู้ฟัง แล้วเราเนี่ย ควรพูดอย่างไรให้เหมาะสม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะที่ การพูดแสดงความคิดเห็นเนี่ยจะต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้นอกจากหลักการพูดที่ทบทวนไปแล้วนะคะ เรื่องที่เราจะพูดแสดงความคิดเห็นมีความสำคัญอย่างไร ใครเป็นผู้ฟัง แล้ว เมื่อเราทราบว่าใครเป็นผู้ฟังแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเราควรพูดแสดงความคิดเห็นอย่างไรให้เหมาะสมค่ะเด็กๆ คราวนี้มาดูตัวอย่างการพูดแสดงความคิดเห็นกันนะคะ ก่อนที่จะพูดเด็กๆก็จะต้องมีข้อมูลก่อนใช่ไหมคะ คราวนี้จะยกตัวอย่างค่ะเด็กๆ ครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆเนี่ยอ่านนิทานเรื่องหนึ่ง เมื่ออ่านนิทานแล้วเรามาพูดแสดงความคิดเห็นกันอ่า มาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ อ่านไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ นิทานเรื่อง เทวดากับคนขับเกวียน นี่นะคะเด็กๆเทวดากับคนขับเกวียน ชายผู้หนึ่งขับเกวียนเข้าไปในป่า ลูกล้อเกวียนตกหล่มลึก ทำให้ควายลากไม่ไหว ชายผู้นั้นกลัวจะมืดค่ำกลางทาง จึงบนบานขอให้เทวดาช่วย เทวดาที่เป็นเจ้าป่าลงมาบอกแก่ชายผู้นั้นว่า จะยืนดูอยู่ทำไมอีกเล่า จงเอาบ่าแบกลูกล้อเข้า แล้วเฆี่ยนควายให้เดิน ลูกล้อก็จะเคลื่อนที่ขึ้นจากหล่ม การที่ร้องโวยวายไปเสียก่อน ยังไม่ทันจะลองกำลังของตนเองให้เต็มฝีมือดังนี้ จะให้ใครเขามีแก่ใจช่วยเจ้าได้ นิทานสั้นๆนะคะเด็กๆ เป็นนิทานอีสปนะคะ เรื่องเทวดากับคนขับเกวียน อ่านอีกครั้งนะคะเด็กๆ มาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชายผู้หนึ่ง ขับเกวียนเข้าไปในป่า ลูกล้อเกวียนตกหล่มลึกทำให้ควายลากไม่ไหว ชายผู้นั้นกลัวจะมืดค่ำกลางทาง จึงบนบานขอให้เทวดาช่วย เทวดาที่เป็นเจ้าป่าลงมาบอกแก่ชายผู้นั้นว่า จะยืนดูอยู่ทำไมอีกเล่า จงเอาบ่าแบกลูกล้อเข้า แล้วเคี่ยนควายให้เดิน ลูกล้อก็จะเคลื่อนที่ขึ้นจากลม การที่ร้องโวยวายไปเสียก่อน ยังไม่ทันจะลองกำลังของตนเองให้เต็มฝีมือดังนี้ จะให้ใครเขามีแก่ใจช่วยเจ้าได้ จากนิทานเรื่องนี้ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็น ยังจำหลักการพูดแสดงความคิดเห็นได้ไหมคะเด็กๆ เราจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องที่เราจะพูดแสดงความคิดเห็น นั่นก็คือในเรื่องนี้ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็น เด็กๆต้องเข้าใจใจความสำคัญของเรื่อง แต่ว่าถ้าเด็กๆเนี่ยไม่เข้าใจคำศัพท์ เด็กๆก็อาจจะไม่เข้าใจใจความสำคัญของเรื่อง ดังนั้น มาดูคำศัพท์ที่สำคัญของเรื่องนี้กันค่ะ คำแรก เกวียน เกวียน เป็นพาหนะชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆ นี่คือเกวียนค่ะ ปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่ได้พบพาหนะชนิดนี้มากนักนะคะ เกวียนเป็นพาหนะชนิดหนึ่ง เป็นยานชนิดหนึ่งนะคะ มีล้อสองล้อ ใช้ควายหรือวัวเทียม อ่า นี่นะคะ นี่นี่มีลักษณะมีล้อสองล้อนะคะ ใช้ควายหรือวัวเทียม มีลักษณะนามว่าเล่ม เด็กๆว่าแปลกไหมคะ ลักษณะนามของเกวียนเนี่ยคือเล่ม อ่า อย่างในภาพนี้นะคะ เกวียนหนึ่งเล่ม ปกติแล้วนะคะเด็กๆ พวกพาหนะเนี่ย อย่างเช่น รถยนต์ก็จะเป็นหนึ่งคัน แต่ของเกวียนเนี่ยเขาใช้ลักษณะนามว่าหนึ่งเล่ม เล่มนะคะ ใช้คำว่าเล่ม คำต่อมาค่ะ คำว่าเคี่ยน ที่เทวดาบอกให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ย เคี่ยนควาย อ่า เคี่ยน นี่นะคะ ดูออกเสียงนะคะเด็กๆ ออกเสียงว่าเคี่ยน หมายถึงการตีด้วยหวายหรือไม้เรียวนะคะ การตีด้วยหวายหรือไม้เรียวเพื่อเป็นการลงโทษก็คือใช้ไม้เนี่ยตีควายนะคะ เพื่อให้ควายเนี่ยรู้สึกตื่นตัวจะได้ลากเกวียนได้นะคะเด็กๆ คำต่อมาค่ะ เทวดา เทวดาเราได้ยินกันเยอะนะคะ เทวดา อันนี้ก็ได้ยินตั้งแต่ชื่อเรื่องเลย เทวดาเนี่ยหมายถึง พวกชาวสวรรค์ที่มีตาทิพย์ หูทิพย์ และกินอาหารทิพย์ ความหมายพวกนี้มาจากไหน ถ้าเด็กๆสงสัย จำได้ไหมคะเปิดพจนานุกรมค่ะเด็กๆก็จะรู้ความหมายของคำนี้นะคะ คำต่อมาค่ะบนบาน ชายคนที่ขับเกวียนเนี่ยที่เขาก็บนบานบนบานคือขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย โดยให้คำมั่นว่าจะให้สิ่งของตอบแทนหรือทำตามที่ให้สัญญาไว้เมื่อเป็นผลสำเร็จอันนี้ก็คือเขาจะบนบานเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และคำสุดท้ายค่ะของของเรื่องนะคะลม ลมเนี่ยหมายถึงที่มีโคลนลึกที่ลุ่มไปด้วยโคลนลึกก็คือถ้าตกลงไปแล้วเนี่ยโคลนมันก็จะเหนียวหนึบหนับมันก็จะดูดทำให้เคลื่อนที่ไปไม่ได้นะคะเด็กๆเมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วว่า เราจะแสดงความคิดเห็นในเรื่องอะไรเข้าใจเนื้อหาของเรื่องแล้วคราวนี้ค่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างการพูดแสดงความคิดเห็นกัน เด็กๆเห็นไหมคะจากในหนังสือเรียนเลยค่ะ มีเพื่อนเรายืนพูดนี่คนนี้นะคะ เขายืนพูดแสดงความคิดเห็น เขาพูดว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆชั้นป สามทับหนึ่งทุกคน ดิฉันเด็กหญิงแก้วตาภักดีราชมีความคิดเห็นเกี่ยวกับนิทานเรื่องเทวดากับคนขับเกวียนว่า นิทานเรื่องนี้มีเนื้อหาที่สนุกและให้ข้อคิดที่ดีแก่เด็กๆอย่างเราคือเราควรพึ่งพาตนเองให้เต็มที่ก่อนจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นค่ะ อ่าอันนี้นะคะ จากนิทานเรื่องเทวดากับคนขับเกวียน เพื่อนของเรานะคะเพื่อนของเราชื่อแก้วตา ก็มาแสดงความคิดเห็นว่านิทานเรื่องนี้สนุกให้ข้อคิดดีๆนะคะ อยากจะชี้ให้เด็กๆเห็นอะไรบางอย่างในการพูดแสดงความคิดเห็นของเพื่อนของเราค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเด็กๆก่อนจะพูดทุกครั้งเห็นไหมคะ เพื่อนของเราพูดว่าสวัสดีค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะเด็กๆก่อนจะพูดแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะพูดอย่างอื่นก็ตามอันดับแรกค่ะเด็กๆพูดทักทายอย่าลืมค่ะพูดทักทาย แล้วเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะแก้วตาใช้คำว่าค่ะ แก้วตาพูดด้วยถ้อยคำสุภาพค่ะเด็กๆไม่ได้ใช้คำหยาบอะไรเลย ทั้งหมดนี้นะคะแก้วตาเริ่มด้วยหนึ่งพูดทักทายพูดด้วยถ้อยคำสุภาพอ่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชั้นป สามทับหนึ่งทุกคน จากนั้นแก้วตาพูดแนะนำตัวเองค่ะว่าตัวเองชื่ออะไร แล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็คือแก้วตาพูดว่า ดิฉันเด็กหญิงแก้วตาภักดีราชอ่าอันนี้ก็คือแก้วตาพูดแนะนำตัวเอง แก้วตาเป็นเด็กผู้หญิง แก้วตาจึงใช้คำแทนตัวเองว่า ดิฉัน ทีนี้ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายล่ะคะถ้าเพื่อนเราคนนี้พูด หรือคนนี้ หรือคนนี้ ควรใช้คำแทนตัวว่าอะไรจึงจะเหมาะสมคะเด็กๆอ่าเด็กๆหลายคนก็คงตอบได้นะคะก็คือถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ควรใช้คำแทนตัวว่าผมหรือกับผมนะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ย ก็ใช้คำว่าดิฉัน หรือฉันนะคะ แต่ว่าทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเนี่ยเด็กๆสามารถใช้คำนี้ได้ค่ะ เป็นคำสุภาพที่เป็นทางการด้วยนะคะเด็กๆคือคำว่าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะเป็นคำที่แทนตัวเด็กๆได้นะคะ แล้วก็แนะนำตัวเองค่ะดิฉันเด็กหญิงแก้วตาภักดีราช ถ้าเป็นเด็กผู้ชายสมมุติว่าอาจจะเป็นเด็กผู้ชายคนนี้นะคะก็อาจจะเป็นกระผมเด็กชายตึ๊ดๆๆอ่าแล้วจากนั้น จากตัวอย่างนะคะแก้วตาก็พูดว่าตัวเองมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ นิทานเรื่องก่อนจะเข้าสู่การแสดงความคิดเห็น บอกจุดประสงค์ให้ชัดเจนค่ะเด็กๆว่ากำลังจะพูดอะไร อย่างแก้วตาบอกจุดประสงค์ชัดเจนค่ะว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่อง ก็คือแก้วตาเนี่ยต้องการจะพูดแสดงความคิดเห็นจากการอ่านนิทานเรื่องเทวดากับคนขับเกวียน แล้วจากนั้นแก้วตาจึงพูดแสดงความคิดเห็นนะคะช่วงตรงนี้ค่ะนี่นะคะ นี่ก็คือช่วงที่ แก้วตาแสดงความคิดเห็นนะคะซึ่งการแสดงความคิดเห็นของแก้วตาเนี่ย แสดงให้เห็นว่าแก้วตาเนี่ยมีความเข้าใจเนื้อหา มีความเข้าใจคำศัพท์ของเรื่อง ว่าจากเนื้อเรื่องเนี่ยมีใจความสำคัญว่าอย่างไร และแก้วตาเนี่ยก็ยังเข้าใจจุดประสงค์ของเรื่องด้วยว่าต้องการให้ข้อคิด ให้เด็กๆเนี่ยควรจะพึ่งพาตนเองนะคะซึ่งแก้วตาก็แสดงความคิดเห็นออกมานะคะว่าเราควรพึ่งพาตนเองให้เต็มที่ก่อนอ่า นี่คือตัวอย่างการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะเด็กๆซึ่งเด็กๆเนี่ยอาจจะแสดงความคิดเห็น เหมือนหรือว่าแตกต่างจากแก้วตาก็ได้ ในการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะเด็กๆต้องฝึกพูดมากๆแล้วก็ทบทวนความรู้เรื่องหลักการพูดให้ดีนะคะก่อนจะพูดแสดงความคิดเห็นในเรื่องอะไรอย่าลืมหาข้อมูลหาความรู้คิดหาเหตุผลมาประกอบนะคะแล้วก็เลือกใช้ถ้อยคำที่สุภาพใช้ถ้อยคำที่เหมาะสมกับทั้งวัยตนเองและเพศตนเองนะคะเด็กๆจบจากวันนี้แล้วเด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกพูดแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆฝึกพูดมากๆก็จะทำให้พูดเก่งและพูดได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ ในชั่วโมงถัดไป เด็กๆจะได้ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการพูดเอการทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการพูด จะต้องทำอย่างไรรอติดตามนะคะเด็กๆชั่วโมงนี้ กลับไปเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education